สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูตาแย่ไข่มดแดง
พ่วงปีด
ว่า
พ่วงทมแล้ว
มีไหม เห็นว่า ไข่ มีแต่ใหญ่ๆ อยู่นี่ก็เดี๋ยวก็เอากับข้าวให้ ไก่กิน แน่มือมือโกนพัง ว้าวเย่ เย่ไข่มดแดง ไม้สอย สั้น ไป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 หาแม่อนาย ถอดเกงถอดเกงออก โอ้ หาอยู่หากินรอบบ้าน พอมีกิน อย่าไปตีเนี่ย เมื่อคืนฝนตก แรง เต็มตัวน้องบ้านเธอเอ้ย สร้างหอยแครงกี่โมเตือนบ้านโม
เดี๋ยวเพิ่ม บอกที่เฮ้ยปะเนี่ย หาทุกคน
มีแต่ใหญ่ไข่ใหญ่ๆพอกินแล้วไม่มีใครจะ กินเท่าไหร่
อ๋อ นี่โทษ
หลังจากฝนตกดู
หา
ชุ่มชื่น
ที่นี่ก็ ตู้ทะเล ต้องตู้วิ่งโอ้ยนะ
แถวบ้านก็มีแต่รก
มีแต่รกมีแต่ไม้
มีแต่ไม้ทำ เฟอร์นิเจอร์ ใส่บ้าน
รถจะอันบ้าง เยอะ
ดูสิ ไม้ก็เอาไว้ จะทำนั่นทำนี่ก็ ทำไปทีละชิ้นทีละชิ้น กว่าจะเสร็จ คนเดียว ช่างก็ช้าอีก นี่ตู้กับข้าว ประมาณนี้
อาจารย์ใส่ เก่งใส่
เหม็นเด็ก เหม็นเด็กเดียวยังไม่รู้เรื่องเลยเด็กนี้นี่ ทำไมเรียกบ่อยแท้ ไม่ใช่อันนั้นคือขนุน
นี่
ขนุนแจ็ค ป่าแจ็ค ฮะ เดี๋ยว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 นี่มือเดี๋ยว
กบ
ไข่มดแดงมีแต่ตัวใหญ่ ส่วนมากจะให้ โครงไก่ปลา ให้ข้าวหมา สับ ไก่ซี่โครงไก่ก็ใส่ไว้ให้มากิน
อืม
ตัวใหญ่ๆ
ไข่ใจมากเลย เออ
พอได้กิน
อุ้ยไข่มดแดง
เหลืออีกสองสามรัง อยู่สูง
หมดจะเอาไปทำหมด
ร้านเขาบอกว่ามด
เนี่ยดิเป็นนัดนี่
ไข่มด
ยกเจ้าจะยะเวสัตว์ หัวมันพวงของตรง
เดี๋ยววันหลังก็แย่ทางสูงบ้าง
อู อันนี้เอาติด โอ้หมด
มดมด โอ้มดอะไรตัวใหญ่แท้
หมด ไหนคนไหนทาชัน ไหน
ไหนไทยชันอยู่ไหน
เออนู่นไอ้ทาชัน
ไหนมด
ไหนหมด
ไหนมดอยู่ไหน
โอ
โอ้นี่
ไหนไหนฟาร์มฟาร์มอยู่ไหน
้
เดี๋ยวฟาร์มดูมดสิมามาแม่ล้างปากให้เลย
มดตัวใหญ่ ช้าช้าป้าป้ามาดูมดเร็ว
เอ้ยอย่าเล่นน้ำอย่าเล่นน้ำ
มาดูไข่มดแดงเยอะแยะ ได้ค่ากับข้าวตอนเช้า นี่ตัวอะไร
ข้าวกับข้าว ได้กับข้าว
ได้กับข้าวตอนเช้าจะทำอะไรกิน
ทอดไข่ทอดปุ๊บ เด็กบันดักด่านนุกจบ อ่านเนี่ยที่อันนี้ตอบอ่านบานตอบบานด้วย ดักกินของดักเด็กปริ้ว เออเออมันไม่
นี่ ต้นอยู่ติดกับบ้าน เย่ไข่มดแดง คลิปนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ
เมนูไข่มดแดงที่ที่สอยเมื่อเช้านี้โอ้ที่สอยเขาว่าที่แหย่ไข่มดแดงเมื่อเช้านี้อันนี้ทำอะไรกินคะ
ใส่ หอมหัวใหญ่
เป็นคั่วคั่วไข่มดแดงเนาะคั่วสมุนไพร
คั่ว คั่วไข่
มีเรามีหอมใหญ่มีใบมะกรูด มีต้นตะไคร้ ใช่ไหมยายหอมหอมแดงด้วยกระเทียมไหม
ก็มีหอม หอมแดง กระเทียมไม่ได้ใส่
อ๋อกระเทียมไม่ได้ใส่เพราะว่าใส่หลายอย่างแล้ว
ก็ใส่จะใส่ ใบกะเพรา
อืมใบกะเพราด้วย
ใส่ หนึ่ง
อันนี้เป็นเมนูไข่มดแดงคั่วสมุนไพรค่ะ ก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ คลุกเคล้าเครื่องสมุนไพรใส่เครื่องปรุง ปกติค่ะ
หน้าตาน่าทาน
แล้วก็หน้าตาน่าทานมาก เดี๋ยวก็จะคั่วให้แห้งก่อน แต่อันนี้เราไม่ได้ใส่พริกเนาะ
ไม่ได้ใส่พริกกลัวเด็กน้อยกิน
เดี๋ยวเพราะว่าเด็กเด็กๆต้องกินด้วย เดี๋ยวเด็กๆกินไม่ได้ เดี๋ยวเด็กๆ เด็กคนนี้แอบมาตำน้ำพริก เดี๋ยวจะแสบตา ฟามฟ้าไม่ตำลูก เดี๋ยวแสบตามา เดี๋ยวตอนนี้รอใส่ใบกะเพราค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้ว เมื่อเมื่อกี้ดูเหมือนว่าไข่มดแดงเราจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเวลาเอามา ใส่รวมกับเครื่องสมุนไพรแล้วมันก็ อิ่มไปได้มื้อนึงเลยค่ะ ถ้าซื้อเขาก็แพงมากเลยประมาณ จานนิดเดียวเอง ยี่สิบบาท อันนี้ก็เกือบเกือบร้อยหนึ่งแล้วเนาะแม่เนาะ ถ้าซื้อเขาอันนี้ไข่มดแดงเลี้ยงไว้ข้างบ้าน เอาพวกโครงไก่เอาอะไรเศษข้าวเศษอาหารไปวางไว้ใกล้ๆต้นไม้จะมีต้นขนุนต้นตะเคราะห์ ต้นมะม่วงที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้น เขาก็จะทำใบจะทำรัง อยู่ตามต้นไม้ที่มีใบเยอะๆใบใหญ่ๆหน่อย ตอนนี้ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยคิดหาทำเมนูอื่นจาก ไข่มดแดงอีก ใส่แค่พอให้ ใบกะเพรามันเหี่ยวๆ แล้วก็ค่อยตักขึ้น
อ่ะ
อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้คั่วไข่มดแดงสมุนไพรของเราค่ะ อันนี้น่ากินมากเลย